Wanda. Wanda. Who's doing this to you, Wanda? Wanda, can you hear me?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Movies and Cut นะครับ วันนี้ผมจะมาจับประเด็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง มาร์เวล นะครับ ที่ออกอากาศใน Disney Plus นั่นก็คือ WandaVision นั่นเองครับ กำกับโดย Matt Shakman นำแสดงโดย Elizabeth Olsen Paul Bettany และ Teyonah Parris ครับ ซึ่งซีรีส์ WandaVision เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 9 episode นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะจับประเด็นแค่ episode 1กับ 2 นะครับแล้วก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของซีรีส์เนี่ย ผมอยากจะให้ข้อมูลว่าทำไมซีรีส์ WandaVision ถึงจะสำคัญมากๆต่อจักรวาล มาร์เวลครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปเริ่มกันเลยครับ จากที่ทุกคนเห็นในรูปนี้เนี่ย ก็คือตัวละครที่อยู่ใน Marvel Cinematic Universe เรียกสั้นๆว่า MCU หรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือจักรวาล Marvel นะครับ ซึ่ง 98% ของตัวละครในนี้เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท Disney ส่วนอีก 2% ที่เหลือเนี่ยก็คือ Spider-Man เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท Sony และ The Hulk เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท Universal เขาก็เหมือนทำการตกลงกันได้นะครับ เขาเลยมาโผล่ในจักรวาลเดียวกัน แต่ก็มีตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวละครของ Marvel แต่ว่าไม่ได้อยู่ในค่าย Disney เลยทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถมาโผล่ในพวก Avenger ได้ นั่นก็คือแก๊ง X-Men นั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย X-Men เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท 20th Century Fox นะครับ แต่ผมว่าหลายๆคนคงอาจจะได้ยินข่าวมาแล้วว่าตอนนี้ Disney ได้ซื้อบริษัท 20th Century Fox ทั้งหมดเลย ทำให้ลิขสิทธิ์ตัวละครทั้งฝั่ง X-Men Fantastic Four ตัวละครเหล่านั้นนะครับ ได้กลับมาเป็นของ Marvel แบบเต็มรูปแบบอีกครั้ง มันก็เลยทำให้ Marvel เนี่ยครับต้องหาวิธีการเอาตัวเหล่านี้ยัดเข้ามาในจักรวาล MCU ให้ได้ แล้ว WandaVision เนี่ยก็เป็นเหมือนประตูประตูแรกนะครับที่เปิดให้กับตัวละครพวกนี้ เพราะว่า WandaVision เนี่ย based on comic 2 ฉบับนี้นะครับ ฉบับแรกก็คือ The Vision เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของ Vision นะครับ และฉบับที่ 2 ก็คือ House of M ซึ่ง M เนี่ยย่อมาจากคำว่า Mutant ที่แปลว่ามนุษย์กลายพันธุ์นั่นเองครับ และไอ้ comic House of M เนี่ยครับมันคือจุดเปลี่ยนของมนุษย์กลายพันธุ์เลย เพราะว่าตาม comic แล้วเนี่ยวันด้าสติหลุดนะครับบ้าคลั่ง แล้วก็ทำลายมนุษย์กลายพันธุ์ทิ้งไปหมดเลย แต่สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับมันจะกลับกัน แทนที่วันด้าจะบ้าคลั่งและทำลายมนุษย์กลายพันธุ์ทิ้งกลายว่าวันด้าก็บ้าคลั่งเหมือนเดิมนะครับแต่จะเปิดประตูเอามนุษย์กลายพันธุ์ทั้งหมดเข้ามาแทน และนั่นก็เป็นการ confirm นะครับว่าตอนจบของซีรีส์ WandaVision เนี่ยวานด้าก็จะบ้าคลั่งนะครับเสียสติแบบ 100% เพราะว่าเธอสูญเสียบางอย่างที่เธอรักมากๆไปนะครับจนพลังของเธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ มันเลยทำให้เกิดเป็นประตูมิติอะครับ คล้ายๆกับในเรื่อง Avenger Endgame ที่ Doctor Strange เนี่ยเปิดประตูมิติ แต่มันจะต่างกันนิดนึงนะครับ มันจะมีความซับซ้อนต่างกันเล็กน้อย เพราะว่าประตูมิติของ Doctor Strange เนี่ยครับ เป็นประตูมิติที่เปิดมาจากหลาย ๆ ที่ในจักรวาลนะครับ แต่ทุก ๆ ที่เนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกัน กลับกันนะครับ ของวันด้าเนี่ยจะเป็นประตูมิติที่เปิดไปสู่จักรวาลอื่น ๆ หรือที่เรียกว่า Multiverse นั่นเองครับ แล้วตัวละครตัวแรกเนี่ยที่จะได้รับผลกระทบจาก Multiverse นะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้ครับ Spider-Man ซึ่ง Spider-Man ภาค 3 เนี่ยมีข่าวลือออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็มีหลายข่าวด้วยที่ confirm ไปแล้วว่าเราจะได้เจอกับ Spider-Man ทั้ง 3 เวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tobey Maguire Andrew Garfield และ Tom Holland เวอร์ชันปัจจุบันของเรานะครับ แต่สิ่งที่แย่ก็คือ Multiverse ที่เกิดขึ้นนะครับจะสร้างความวุ่นวายให้กับจักรวาลเป็นอย่างมาก แล้วก็ต้องมีคนเข้ามาแก้ไขนะครับ และคนคนนี้ก็คือคนที่จะเข้ามาช่วยเราครับ Doctor Strange ใน Doctor Strange ภาค 2 นะครับ Multiverse of Madness ซึ่งชื่อเรื่องก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับ Multiverse ส่วนคำว่า Madness ที่แปลว่าบ้าคลั่งเนี่ยก็เชื่อมโยงกับตัววันด้าโดยตรงเลยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูลที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เอาเป็นว่าเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของ Marvel นะครับ แต่เป็นโลโก้ของ Marvel ในเวอร์ชันซิทคอม ซีรีส์ WandaVision เนี่ยจะเป็นการ reference ถึงซิทคอมในยุคต่างๆ ในอดีตของอเมริกานะครับ ตั้งแต่ยุค 50 จนถึงยุคปัจจุบันเลย มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับสำหรับ Marvel เพราะปกติถ้าเรานึกถึง Marvel เนี่ยเราก็จะนึกถึงอะไรที่ดูง่ายๆ ไม่มีความซับซ้อนมาก แต่ผมว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยนะ ที่มีdetail รายละเอียดเยอะแยะมาก พูดได้เลยว่าต้องทำการบ้านหนักอยู่ โดย episode 1เนี่ยครับจะเป็น episode ที่ reference เกี่ยวกับซิทคอม2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือ I Love Lucy นะครับออกอากาศตั้งแต่ปี 1951 จนถึงปี 1957 ส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็คือ The Dick Van Dyke Show นะครับออกอากาศในปี 1961 ถึงปี 1966 ครับ ส่วนสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมต้องเป็นซิทคอมเนี่ย ผมมีคำตอบให้นะครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วก็เปิดมาฉากแรกนะครับ เป็นฉากที่เราได้เห็นตัวละครหลักของเราก็คือวันด้ากับวิชั่นนั่นเองครับ เขาสองคนเนี่ยกำลังขับรถเข้าสู่เมืองเมืองหนึ่งนะครับ หลังจากแต่งงานกัน นั่นก็คือเมืองเวสต์วิลนั่นเองครับ แต่ระหว่างที่ 2 คนนี้กำลังขับรถไปเนี่ย มีหนึ่งสิ่งที่น่าสังเกตนะครับ ก็คือป้ายทะเบียนรถนั่นเอง ป้ายทะเบียนรถเนี่ย ถ้าลองสังเกตดีๆ จะเป็นเลข 0102 นะครับ ซึ่งเป็นการ reference หรืออ้างอิงถึง comic ฉบับ 102 นะครับ เป็นเรื่องราวของ Avenger ที่ต่อสู้กับตัวร้ายชื่อ The Grim Reaper แล้วตัวหลักใน comic เรื่องนี้ก็คือวันด้ากับวิชั่นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะมีตัวร้ายเป็น The Grim Reaper แต่ก็ยังไม่ 100%นะ ผมยังไม่ confirm พอฉากต่อมาเนี่ยเราก็มาอยู่หน้าบ้านของวันด้ากับวิชั่นนะครับ ซึ่งมีหนึ่งสิ่งที่น่าสังเกตก็คือตัวเลข 732 นั่นเองครับ ตัวเลข 732 เนี่ยเป็นเหมือนรหัสไปรษณีย์บ้านเราครับ แต่กลับกันอันนี้เป็นรหัสของรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เข้าสู่โลโก้ WandaVision episode 1ครับพอทั้งสองคนย้ายเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยครับวันด้าก็ใช้เวทมนต์ของเธอในการทำความสะอาดบ้าน ซึ่งพอมันเป็นซิทคอมในปี 50 ถึง 60 เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่การทำเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็ทำให้เข้ากับสมัยนั้น ถือเป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจดีนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นมาเวลทำอะไรในลักษณะนี้ ส่วนอีกฉากนึงเนี่ยคือวิชั่นกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นะครับ แต่พาดหัวข่าวมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ มันเขียนว่า Little Baby ซึ่งนั่นก็หมายถึงเด็กตัวเล็กๆ หรือทารกนั่นเองครับ เอาเป็นว่าผมขอพูดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าทารกสำหรับเรื่องนี้สำคัญมาก เราจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กเนี่ยแฝงอยู่ตามจุดนู้นจุดนี้ตลอดเวลา ส่วนสัญลักษณ์อีกอันนึงที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตเนี่ยก็คือสัญลักษณ์บนเนคไทของวิชั่นนะครับมันเป็นจุดทั้งหมด 4 จุด แต่ว่ามีจุด 2 จุดเนี่ยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม สำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าวานด้ากับวิชั่นเนี่ยกำลังถูกขังอยู่ในพื้นที่อะไรสักอย่างกำลังถูกขังอยู่ในซิทคอมเรื่องนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปตามดูกันอีกทีว่าแล้วใครเป็นคนขัง 2 คนนี้ไว้ในนี้นะครับ พอมาที่ฉากต่อมาเนี่ยวานด้ากับวิชั่นก็มาดูที่ปฏิทินนะครับ มันก็มีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ที่วันที่ 23 นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจ 2 คนก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวันที่ 23 ถึงมีความสำคัญแล้วก็เป็นรูปหัวใจ เขาก็เลยคิดว่าบางทีวันนี้อาจจะเป็นวัน anniversary ครบรอบแต่งงานของทั้งสองคนก็ได้ ถึงแม้ว่าตอนเปิดเรื่องมาจะเหมือนเพิ่งใส่ชุดแต่งงานกันมาเองนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนไม่เป็นไรครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับ ก็คือรูปเด็กข้างบนนะครับ คือผมบอกแล้วว่าเด็กมีความสำคัญกับซีรีส์เรื่องนี้มากจริงๆ แต่เดี๋ยวมันจะไปส่งผลใน episode หลังๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิชั่นก็ออกไปทำงานนะครับ ผมขอพูดสั้นๆตรงนี้นิดนึงว่าด้วยความที่ซีรีส์มันนำเสนอซิทคอมในยุคต่างๆใช่ไหมครับ แสดงว่าบริบทในสังคมตอนนั้นเนี่ยยังมีความชายเป็นใหญ่อยู่เยอะ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็หมายความว่าผู้ชายก็ออกไปทำงาน ผู้หญิงก็อยู่ที่บ้านทำงานบ้านไป อารมณ์ประมาณนั้นครับ แล้วเราก็ได้เจอกับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ เธอมีชื่อว่าแอกเนส เธอเป็นเพื่อนบ้าน แต่ผมค่อนข้างมั่นใจแบบ 100% เลยนะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มาจาก comic จริงๆแล้วเขามีชื่อว่าอากาธา ฮาร์กเนส และใน comic เนี่ยเธอเป็นแม่มดนะครับ เธอเป็นเหมือนคู่ปรับประมาณนึงเลยของวันด้าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็มีบทสนทนาคุยกันเล่นๆเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่มี 2 อย่างที่น่าสนใจครับระหว่างบทสนทนานี้ อย่างแรกก็คือราฟเป็นชื่อสามีของเธอนะครับ แต่ว่าผมดูมาหลาย episode แล้วเนี่ยยังไม่เจอราฟเลย ผมเลยเชื่อว่าราฟน่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญในซีรีส์เรื่องนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมจะ confirm ตัวเองนะว่าความคิดที่เกี่ยวกับอากาธาเนี่ยเป็นแม่มด ก็คือเธอบอกว่าวันครบรอบแต่งงานของเธอกับราฟเนี่ยคือวันที่ 2 มิถุนาครับซึ่งวันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยมีความสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์อเมริกานะครับ เพราะว่ามันคือวันนี้ครับ The Salem Witch Trial เป็นวันที่ผู้หญิงหลายคนในเมืองซาเลมรัฐแมสซาชูเซตส์เนี่ยครับถูกตั้งข้อหาว่าเป็นแม่มดแล้วมีคนโดนแขวนคอนะครับ 20 คน ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันเลยน่าจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเป็นแม่มดของแอกเนสครับ และภาพมันก็ตัดมาที่ที่ทำงานของวิชั่นนะครับ ซึ่งมันมีเรื่องที่น่าแปลกตรงที่ที่ทำงานของวิชั่นเนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไร รู้แค่ว่ามาวิเคราะห์ข้อมูล แต่ไม่รู้ว่าวิเคราะห์ไปเพื่ออะไร วิเคราะห์ให้ใคร มันเลยเกิดความประหลาดอะไรบางอย่างในบริษัทนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิชั่นก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่าสัญลักษณ์รูปหัวใจบนปฏิทินหมายความว่าอะไร มันหมายความถึงผู้ชายที่อยู่ข้างๆคนนี้นี่เองครับ เขาคือมิสเตอร์ฮาร์ตหัวหน้าของวิชั่น เย็นนี้เนี่ยมิสเตอร์ฮาร์ตจะไปกินดินเนอร์ที่บ้านของเขานั่นเองครับ วิชั่นก็เลยรีบโทรบอกวันด้านะครับ แต่ว่าเหมือนวันด้าจะไม่เข้าใจยังคิดว่าเป็นวัน anniversary ครบรอบอยู่ เธอก็เลยยิ้มด้วยความสุขครับ หลังจากนั้นซิทคอมเรื่องนี้ก็ตัดเข้าโฆษณาครับทุกคน ซึ่งผมขอบอกเลยนะว่าโฆษณาในซิทคอมเรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญทุกฉากเลยนะครับ เพราะผมมองว่าโฆษณาที่มาคั่นในแต่ละ EP เนี่ยครับ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่แสดงถึงอดีตของวันด้า เริ่มด้วยโฆษณาตัวแรกอันนี้ก่อนเลยครับ โฆษณาเครื่องปิ้งขนมปัง สิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเราได้เห็นสีแดงเป็นครั้งแรกที่ปุ่มตรงกลางอันนั้นนะครับ และเครื่องปิ้งขนมปังอันนี้มีสโลแกนว่า forget the past this is your future ซึ่งก็แปลว่าให้ลืมอดีตไปนี่คืออนาคตของคุณ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยคือเครื่องปิ้งขนมปังเป็นของบริษัทสตาร์กนะครับ ถ้าทุกคนจำได้ถึงจุดเริ่มต้นของวันด้าเลยนะ ครอบครัวของเธอเนี่ยโดนระเบิดจากบริษัทสตาร์กทำให้เธอเนี่ยต้องมาเข้าร่วมกับไฮดราแล้วก็จบโฆษณาครับ ในที่สุดมิสเตอร์กับมิสซิสฮาร์ตเนี่ยก็มาถึงบ้านของวันด้ากับวิชั่นนะครับ แต่ตอนนี้วันด้ากำลังใส่ชุดนอนไม่ได้นอนอยู่ ก็เพราะว่าเธอเนี่ยเข้าใจผิดนึกว่าเป็นวันครบรอบ เธอก็เลยตั้งใจจะเซอร์ไพรส์วิชั่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ต้องรีบเตรียมอาหารรับแขกเลยนะครับ แต่ระหว่างทำอาหารเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ผมว่าฉากนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆประมาณหนึ่งเลยนะสำหรับใครที่สงสัยว่าวิชั่นตายไปแล้วไม่ใช่หรอ หรือวิชั่นยังไม่ตายสำหรับผมเนี่ยฉากนี้ค่อนข้าง confirm ได้มากเลยนะครับว่าวิชั่นเนี่ยตายไปแล้ว เหตุการณ์มาเริ่มจากทางซ้ายมือสุดนะ ก็คือมีไก่ตัวหนึ่งแล้ววันด้าเนี่ยก็เหมือนเสกคาถาใช้เวทมนต์ของเธอครับทำให้ไก่สุก แต่ว่าไก่มันไหม้จนเกินไปจนกลายเป็นรูปตรงกลางนะครับ ทีนี้เธอก็พยายามจะย้อนเวลากลับมาให้มันสุกพอดี แต่เธอก็ย้อนเวลาเยอะเกินไปจนมันกลายเป็นไข่ไก่ไปทั้งหมด ซึ่งผมว่ามันเปรียบเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Avenger Infinity War นั่นเองครับตอนที่วิชั่นเนี่ยถูกทำลาย Infinity Stone ที่อยู่บนหัวของเขาด้วยพลังของวันด้า นั่นก็เปรียบเสมือนการทำให้ไก่สุกเกินไปจนเขาตายครับ และทุกคนพอจะนึกออกไหมครับว่าอะไรย้อนเวลาให้มันกลับเป็นไข่ไก่ นั่นก็คือธานอสนั่นเองครับ ธานอสเนี่ยได้ใช้ Time Stone ย้อนเวลาให้วิชั่นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วก็เอา gem จากหัววิชั่นมาใช้ ผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่าวิชั่นน่าจะตายแล้วจริงๆแหละ และหลังจากนั้นเนี่ยดินเนอร์ก็จัดวางเรียบร้อยหมดนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก่อนที่ทุกคนจะเริ่มกินดินเนอร์ นั่นก็คือไวน์ขวดนี้นั่นเองครับ ไวน์ขวดนี้เนี่ยมีชื่อว่า Maison du Mépris นะครับ เป็นชื่อภาษาฝรั่งเศส ซึ่งถ้า ผมออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วไอชื่อของไวน์ตัวนี้ครับ มันแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า House of Mystery หรือ House of M นั่นเองครับ เป็นชื่อของ comic ที่ผมได้บอกกับทุกคนไว้ก่อนหน้านี้ แล้วพอทุกคนเริ่มทานดินเนอร์เนี่ยครับมิสซิสฮาร์ตก็ถามวานด้ากับวิชั่นว่าแล้วแต่งงานกันเมื่อไหร่ทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ แล้วทำไมยังไม่มีลูกล่ะ ซึ่งสีหน้าของวานด้าเนี่ยก็งงกับคำถามมากนะครับ เพราะเธอตอบคำถามไม่ได้เลยว่าใช่แล้วเราแต่งงานกันตอนไหนอะแล้วทำไมเราไม่มีลูกล่ะทำไมเราย้ายมาอยู่ที่นี่คำถามทั้งหมดที่ถูกถามมันตอบไม่ได้เลยนะครับ จนเกิดเป็นความกระอักกระอ่วนขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาช่วยชีวิตพวกเขาทั้งสองคนไว้ได้นะครับ นั่นก็คือมีอาหารเนี่ยติดคอมิสเตอร์ฮาร์ตครับ แต่มันมีสิ่งที่น่าประหลาดใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมิสซิสฮาร์ตเนี่ยบอกให้วันด้า stop it ก็คือหยุดนะแต่พูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เราในฐานะคนดูเนี่ยก็งงมากเลยว่าอาหารติดคอสามีคุณอยู่ทำไมคุณถึงยังยิ้ม แล้วพอสักพักก็เริ่มร้องไห้ แล้วก็เปลี่ยนน้ำเสียงเป็นจริงจังว่าหยุดนะ หยุดนะ แต่ผมว่าความหมายอันนี้ไม่ได้บอกให้หยุดเอาอาหารออกมา แต่หมายถึงให้วันด้าหยุดทำเรื่องที่ทำอยู่ตอนนี้ ซึ่งมันก็แปลว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าวันด้าเป็นคนสร้างสถานการณ์ซิทคอมนี้ขึ้นมาทั้งหมดแต่ก็ยังไม่ confirm นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยวิชั่นก็เข้าไปช่วยมิสเตอร์ฮาร์ตนะครับ เอาอาหารออกมาจากคอของเขา เพราะว่าวิชั่นเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการทะลุสิ่งของได้ แล้วพอวิชั่นช่วยชีวิตมิสเตอร์ฮาร์ตเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็กลับบ้านเลยครับ อยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว แล้วก็ทำเหมือนเรื่องเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ งงไปหมดแล้วจริงๆตอนนี้ <laughs> พอมิสเตอร์กับมิสซิสฮาร์ตกลับบ้านไปเนี่ยทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันนะครับ แล้วก็บอกว่างั้นเรามาแต่งงานให้เป็นจริงเป็นจังดีกว่า หลังจากที่เราไม่รู้จะตอบคนอื่นว่ายังไงวานด้าก็เลยเสกแหวนขึ้นมานะครับ และทั้งสองคนเนี่ยก็ตกลงกันยอมรับเป็นสามีภรรยา และทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนจะจบแบบ happy ending แล้วนะครับ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตนะครับ นั่นก็คือสัญลักษณ์หกเหลี่ยมอันนี้ เอาเป็นว่าจำไว้ก่อน ผมมีหลักฐานหลายอันมากที่ว่าทำไมหกเหลี่ยมเนี่ยถึงมีความสำคัญกับซิทคอมเรื่องนี้ครับ จนกระทั่งภาพสุดท้ายก็ไม่ได้ให้เราจบแบบ happy ending เพราะให้เราตั้งคำถามอีกว่าเกิดอะไรขึ้นวะทำไมถึงมีคนดูซิทคอมเรื่องนี้กับเรา แล้วคนพวกนี้คือใคร อันนี้มีคำตอบให้ สังเกตตรงสัญลักษณ์ที่อยู่บนสมุดบันทึกกับสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงคอมพิวเตอร์นะครับ มันคือสัญลักษณ์ขององค์กรนี้ครับ SWORD มีชื่อเต็มๆว่า Sentient Weapon Observation Response Division นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมอีกทีใน episode 2ครับ เอาเป็นว่าเราไปเข้าสู่ episode 2กันเลยครับ พอมาถึง episode 2เนี่ย ก็จะได้ซิทคอมเรื่องนี้นะครับ เป็น reference ก็คือซิทคอมเรื่อง Bewitched ครับ ออกอากาศตั้งแต่ปี 1964 ถึงปี 1972 ซึ่งโดยปกติของซิทคอมเรื่อง Bewitched เนี่ยครับเขาก็จะเปิดเรื่องมาด้วยการสร้างแอนิเมชันนะครับ WandaVision ก็ copy ตามนี้ แต่มี 2 อย่างนะครับในฉากเปิดตัวที่น่าสนใจก็คือรูปนี้ครับ รูปแรกเนี่ยเป็นรูปของพระจันทร์ที่มีดาวล้อมรอบ แต่สังเกต pattern ของดาวที่ล้อมรอบพระจันทร์นะครับ มันเป็นรูปหกเหลี่ยมไว้ทุกคน มันก็น่าสนใจขึ้นอีกแล้วนะครับกับไอ้ทฤษฎีหกเหลี่ยมนี้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกัน ส่วนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออันนี้ครับ ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆวิชั่นเนี่ยกำลังเคลื่อนย้ายตัวเองจากชั้น 1 ลงมาชั้น 2 นะครับ แต่บนพื้นเนี่ยระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 มีเครื่องหัวผมใช้คำนี้แล้วกันนะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวละครตัวนี้ครับ The Grim Reaper อีกแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้ตัวละครตัวนี้มีความเป็นไปได้สูงขึ้นนะครับ ว่าเขาจะเป็นตัวร้ายของซีรีส์เรื่องนี้ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ confirm แล้ว EP 2 เนี่ยก็เปิดมาฉากแรกด้วยฉากนี้นะครับ อยู่ดีมันก็มีเสียงตึ้งขึ้นมากลางดึก แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เปิดหน้าต่างออกไปดู สรุปว่ามันเป็นแค่เสียงต้นไม้ที่มากระทบกับหน้าต่างหรือเปล่า แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะแต่งงานกันแล้ว แต่เตียงนะครับ ยังไม่ชิดกันเลยวันด้าก็เลยเสกคาถานะครับทำให้เตียงมันเข้ามาชิดกัน แล้วก็ได้ทำการสะประหึ่มสะประกึยกันนะครับ แล้วภาพมันก็ตัดมาเป็นเช้าอีกวันหนึ่งเลยครับแล้วเหตุการณ์หลักๆของ episode นี้นะครับก็คือมันมีการจัดงานการกุศลขึ้นเป็นงานแสดงความสามารถพิเศษนะครับแล้ววานด้ากับวิชั่นเนี่ยก็เลือกที่จะแสดงมายากลนะครับแต่มีหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในฉากนี้ก็คือถ้าทุกคนสังเกตไอประตูของตู้ดีๆตรงลายมันข้างบนนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึง Mind Stone นั่นเองครับซึ่งมันเป็น Infinity Stone ที่อยู่บนหัวของวิชั่นและหลังจากที่2คนซ้อมการแสดงเสร็จเนี่ยวิชั่นก็ออกไปหาเพื่อนนะครับที่หอสมุดกลาง แล้ววานด้าเนี่ยก็อยู่บ้านคนเดียว แต่วานด้าก็ได้ยินเสียงตึ้งเหมือนที่ได้ยินเมื่อคืนอีกแล้วครับ เธอก็เลยเดินออกไปดูหน้าบ้าน และนี่คือสิ่งที่เธอเจอครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์เด็กเล่นนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันมีสีเว้ยทุกคนมันมีสีทั้งลำเลย จากที่ episode ที่แล้วเนี่ยเราเห็นเป็นแค่จุดสีแดงๆตรงคั่นโฆษณาใช่ไหม แล้วพอซูมดูใกล้ๆเนี่ยครับมันมีสัญลักษณ์ขององค์กร SWORD อยู่ข้างหน้า เฮ้ยแล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง SWORD เกี่ยวข้องอะไรกับซีรีส์ WandaVision เรื่องนี้ ผมก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะมาทำการรู้จัก SWORD กันนะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปใน episode ที่แล้วนะครับ ว่า SWORD เนี่ยย่อมาจาก Sentient Weapon Observation Response Division นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยมันเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับการสังเกต ตอบสนอง รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอวกาศหรือนอกโลกนะครับ เพราะว่าในจักรวาลมาเวลเนี่ยก็มีเอเลี่ยนจากมากมายหลายดาวเลยนะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือคนที่ก่อตั้ง SWORD เนี่ยครับชื่อว่ามาเรียแรมโบนั่นเองครับ ถ้าทุกคนยังจำได้นะมาเรียแรมโบเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของกัปตันมาเวลตอนที่เป็นนักบินอยู่บนโลกครับ เอาเป็นว่าจำนามสกุลแรมโบไว้แล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะมีความสำคัญกับซีรีส์เรื่องนี้ และระหว่างที่วันด้ากำลังงงและตกใจอยู่เนี่ยแอกเนสก็เข้ามาทักทาย เพราะว่าเธอเนี่ยเอากระต่ายที่จะใช้ในการแสดงเนี่ยมาให้วันด้านะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจของกระต่ายตัวนี้เนี่ยก็คือมันมีชื่อว่า Old Scratch ซึ่ง Old Scratch ในภาษาอังกฤษนะครับมันจะแปลว่า Devil หรือปีศาจนั่นเองครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแอกเนสเนี่ยก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นวายร้ายของเรื่องนี้ได้ครับและระหว่างที่วันด้ากำลังเอากระต่ายไปเก็บเนี่ยนะครับก็มีบุรุษไปรษณีย์เนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านแต่เขาเนี่ยแสดงอาการแบบตกใจแอกเนสมากๆนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับคุณตำรวจผมยังไม่ได้ตะโกนคำว่ายกเลิก112มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าตัวละครแอกเนสเนี่ยไม่ต้องการให้วันด้าได้รับข่าวสารอะไรนะครับพอวันด้าเอากระต่ายไปเก็บเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็เดินไปนะครับไปคล้ายๆกับประชุมสมาคมแม่บ้านอะไรสักอย่างของในเมืองนี้ครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตนะครับก็คือหมุดที่ปักอยู่บนหน้าอกของแอกเนสนะครับจริงๆเธอปักหมุดนี้มาตั้งแต่ episode 1แล้วนะแต่อันนี้เราเห็นชัดเจนแล้วผมว่ามันคือรูปคล้ายๆกับคน3คนยืนอยู่ด้วยกันอ่ะมีคนยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็ขนาบข้างอีก2คนซึ่งมันก็มีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่บอกว่าหมุดนี้แหละเป็นตัวบอกว่าใครกันแน่คือคนร้ายจริงๆของ WandaVision มันก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเองครับเมฟิสโตซึ่งเมฟิสโตเนี่ยครับมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาเป็นตัวละครใน comic นะครับที่อากาธาแอกเนสเนี่ยเป็นคนรับใช้แต่ในซีรีส์เนี่ยอาจจะทำให้กลับกันนะครับเมฟิสโตเนี่ยอาจจะเป็นสามีของอากาธาที่เธอบอกว่าชื่อราฟใน episode 1นั่นเองส่วน2คนที่ข้างๆเนี่ยผมขอให้เป็นเงาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเฉลยอีกทีตอนจับประเด็น episode 3กับ4นะจนสุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนก็เดินมาถึงบ้านสมาคมแม่บ้านนะครับแล้วเราก็ได้รู้จักกับตัวละครอีกตัวหนึ่งเธอมีชื่อว่าดอตตี้นะครับดอตตี้เนี่ยก็เป็นเหมือนหัวหน้าสมาคมแม่บ้านในเมืองนี้แต่มันมีอยู่ประโยคหนึ่งในระหว่างการประชุมที่ดอตตี้พูดออกมาและน่าสนใจนะครับก็คือประโยคที่พูดว่า devils in details ซึ่งมันเป็นสำนวนภาษาอังกฤษนะครับอารมณ์ประมาณว่าให้ใส่ใจในรายละเอียดเวลาทำงานแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออากาธาก็มากระซิบกับวานด้าทันทีเลยครับเมื่อได้ยินคำว่า devil เธอบอกว่านั่นไม่ใช่ที่ที่เดียวหรอกที่ปีศาจอยู่เธอพูดเหมือนเธอรู้ครับว่าปีศาจอยู่ที่ไหนซึ่งก็น่าสงสัยอีกแล้วนะจ๊ะอากาธาวันนี้หลายแต้มแล้วนะแล้วเราก็ได้มารู้จักกับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับเธอมีชื่อในซิทคอมเรื่องนี้ว่าโจดีนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอมี AKA ว่าโมนิก้าแรมโบครับถ้าหลายๆคนยังจำได้เนี่ยโมนิก้าแรมโบเป็นลูกสาวนะครับของมาเรียแรมโบในเรื่องกัปตันมาเวลนั่นเองและตอนนี้เนี่ยเธอโตขึ้นแล้วมันก็เกิดความสงสัยครับผมแล้วว่าอ้าวแล้วโมนิก้าแรมโบมาโผล่ในซิทคอมเรื่องนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปหาคำตอบกันต่อไปครับจนสุดท้ายการประชุมก็จบลงนะครับแต่พอจบการประชุมปุ๊บทุกคนก็ตะโกนพร้อมกันว่า for the children ซึ่งจริงๆแล้วไม่รู้เพื่ออะไรเขาก็พูดว่าเพื่อเด็กๆแต่ผมก็ยังไม่เจอเด็กนะและเด็กที่ไหนเด็กอีกแล้วเด็กอะไรเนี่ยเก็บความสงสัยไว้กับตัวเองก่อนแล้วภาพมันก็ตัดมาที่วิชั่นนะครับคือด้วยความที่เขาเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเขากินอาหารไม่ได้แต่เขาเผลอกินหมากฝรั่งเข้าไปนะครับเพราะเพื่อนเขาเอามาให้แล้วหมากฝรั่งแล้วเนี่ยก็เข้าไปทำลายกลไกข้างในเขา ไม่เชิงทำลายเหมือนทำให้ระบบมันเกิดความผิดปกติขึ้น แล้วภาพมันก็ตัดกลับมาที่บทสนทนาระหว่างดอตตี้กับวันด้านะครับ คือเหมือน2คนนี้เขามีความตึงๆใส่กันนิดหน่อยดอตตี้ก็บอกว่าเธอรู้นะว่าวันด้ากับวิชั่นจริงๆแล้วเป็นตัวอะไรวันด้าก็เหมือนยังไม่แน่ใจนะครับว่าดอตตี้ไปรู้อะไรมา เธอก็เลยพยายามพูดว่าเธอไม่ได้คิดจะทำร้ายใคร เธอจะมาอยู่ที่นี่อย่างสงบ แต่ระหว่างที่2คนนี้กำลังตึงใส่กันเนี่ย มันก็มีเสียงออกมาจากวิทยุเครื่องนี้ครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่นาฬิกาของวิทยุก่อนนะครับ เลข 6 มันหายไปเว้ยทุกคน เอาอีกแล้ว สัญลักษณ์ 6 อีกแล้ว ซึ่งผมขออนุญาตเฉลย1ทฤษฎีตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าเลข 6 เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของซาตานหรือปีศาจเพราะว่าสัญลักษณ์ของพวกเขาก็คือ 666 นั่นเอง มันก็เลยมีความเป็นได้ว่าไอ้พวก6เหลี่ยมไอ้สัญลักษณ์เลข 6 ที่หายไปทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยน่าจะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับปีศาจนั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงจากวิทยุพูดมานะครับว่าวานด้าใครทำแบบนี้กับเธอวานด้าเธอต้องการให้ช่วยหรือเปล่าวานด้าวานด้าอารมณ์ประมาณนี้ครับจนกระทั่งดอตตี้ก็ถามว่านั่นเสียงใคร และเธอก็ตกใจมากนะครับจนบีบแก้วที่เธอถืออยู่แตก และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นสีใน episode ที่2นะครับก็คือสีเลือดของดอตตี้นั่นเอง และภาพมันก็ตัดเข้าโฆษณาครับซึ่งโฆษณาของ episode นี้เนี่ยเป็นโฆษณานาฬิกานะครับยี่ห้อ Strucker แต่สังเกตดีๆนะทุกคนตรงกลางนะมีสัญลักษณ์ของไฮดราซึ่งเป็นคู่ปรับนาซีของกัปตันอเมริกานะครับถ้าทุกคนยังจำได้ แล้ว Strucker เนี่ยเป็นชื่อของคนคนหนึ่งนะครับที่เราเคยเจอแล้วก็คือคนคนนี้นั่นเองเขาเนี่ยเคยมาให้เราเจอใน Avenger Age of Ultron ตอนต้นเรื่องนะครับเขาเป็นคนที่ทำการทดลองกับวานด้าแล้วก็น้องชายฝาแฝดของเขาเปียโตรนะครับทำให้เธอเนี่ยมีความสามารถพิเศษจนถึงปัจจุบันนี้และหลังจากจบโฆษณาเนี่ยเราก็เจอวิชั่นในเวอร์ชั่นที่แบบเหมือนจะเมาๆนิดหน่อยอ่ะอ่องๆอ่ะผมอธิบายไม่ถูกเอาเป็นว่าเขาไม่ค่อยเป็นตัวเองนะครับก็มีสาเหตุมาจากหมากฝรั่งที่เขากินเข้าไปแล้วพอทั้งสองคนเริ่มการแสดงเนี่ยวิชั่นก็ผิดแผนไปหมดเลยครับเขาโชว์พลังพิเศษของตัวเองแบบ full option มากก็คืออันดับแรกลอยได้ก็ลอยเลยแล้วคนก็งงว่าเอ้าลอยได้ยังไงวันด้าก็ต้องแก้ไขสถานการณ์นะครับเธอก็ต้องเสกเชือกขึ้นมาเหมือนว่าจริงๆแล้ววิชั่นไม่ได้ลอยได้ด้วยตัวเองแต่เขามีเชือกสลิงติดอยู่พอมาที่2วิชั่นก็โชว์ว่าตัวเองมีพละกำลังที่แข็งแกร่งเกินมนุษย์นะครับด้วยการยกเปียโนขึ้นวันด้าก็ต้องเสกให้เปียโนเนี่ยกลายเป็นแผ่นไม้กระดานเฉยๆที่ทำเหมือนภาพหลอกตา3มิติอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วพอถึงโชว์สุดท้ายที่ซ้อมกันไว้เนี่ยว่าจะเอาวานด้าเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็ปิดเธอและเธอก็จะหายตัวไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิชั่นปิดประตูตั้งแต่วันด้ายังไม่เข้าไปนะครับแล้วก็เสกคาถาอะไรเรียบร้อยเลยคนในงานก็เริ่มงงว่าอ้าวแล้วอะไรอยู่ในกล่องแล้วท่านอย่างนั้นวันด้าก็เลยแก้ไขสถานการณ์ด้วยการเสกนี่ครับโมนิก้าแรมโบหรือโจดีนนะครับเข้ามาในตู้เสื้อผ้าอันนี้นั่นเองแล้วพอจบการแสดงเนี่ยวันด้าก็เริ่มสแกนร่างกายของสามีเธอแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับวิชั่นและเธอก็พบหมากฝรั่งนะครับเธอก็เลยใช้พลังของเธอเนี่ยเอามันออกมาพอจบงานทั้งสองคนก็ได้รับรางวัลนะครับทุกคนก็ลุกขึ้นปรบมือกันอย่างใหญ่โต พร้อมกับตะโกนขึ้นว่า for the children อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมดูมาจนจะจบ episode ที่ 2 แล้วเนี่ย ผมยังไม่เห็นเด็กสักคนเลย แล้วมันเด็กที่ไหนวะ จนภาพเนี่ยมันตัดกลับมานะครับ ถึงตอนที่ทั้งสองคนอยู่บ้านและกำลังพูดคุยกันว่า เออ มันดีเนาะ เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนี้ก็ดี เราก็ดูจะเข้ากับทุกคนในหมู่บ้านได้นะ ประมาณนี้ครับ จนกระทั่งวันด้าเนี่ยกำลังจะลุกขึ้นไปเอาอะไรสักอย่าง และอยู่ดีๆเธอก็ท้องป่องขึ้นมาเว้ย อยู่ดีก็ท้องอ่ะ ท้องได้ยังไงเอ่ยซึ่งนี่แหละคือสัญลักษณ์ของเด็กที่ผมบอกว่ามีมาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยนะทุกคน แต่คำถามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือท้องได้ยังไง พ่อของเด็กเนี่ยต้องไม่ใช่วิชั่นแน่นอนครับ เพราะอันดับแรกเลยคือวิชั่นตายแล้ว อันดับที่ 2 คือต่อให้วิชั่นยังไม่ตายเนี่ยวิชั่นเป็นหุ่นยนต์ครับ วิชั่นไม่มีอสุจิทุกคน แล้วจะท้องได้ยังไง ระหว่างที่เรากำลังสงสัยเนี่ยว่าท้องได้ยังไง ก็มีเสียงตึ้งเกิดขึ้นมาอีกครั้งครับวานด้ากับวิชั่นเนี่ยก็เลยออกไปดูนอกบ้านนะครับ และนี่คือสิ่งที่ทั้งสองคนเจอครับเอาจริงๆเป็นผมผมก็ตกใจนะ อยู่ดีก็มีคนขึ้นมาจากท่อน้ำครับ แล้วพอเราได้เห็นตัวละครตัวนี้ใกล้ๆครับ ดูที่หลังของเขาก่อนเลยนะครับ มันคือสัญลักษณ์ขององค์กร SWORD นั่นเองครับผม เอาอีกแล้ว SWORD เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นักหนาวะเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราทุกคนเนี่ยจะได้คำตอบจากเรื่องนี้ประมาณ episode 4ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือตัวละครตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครใน comic นะครับเขามีชื่อว่า Bee Keeper ซึ่งถ้าเราดูจากในซีรีส์เนี่ยเราจะได้ยินเสียงผึ้งบินอยู่รอบตัวเขาตลอดเวลาเลย และหลังจากนั้นเนี่ยวันด้าก็พูดขึ้นมาแค่หนึ่งคำครับว่า no และภาพมันก็ย้อนกลับไปหมดเลยทุกคน แล้วมันก็กลับมาอยู่ในบ้าน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ตอนนี้บ้านมันเริ่มมีสีสันแล้วทุกอย่างเริ่มกลายเป็นสีจากขาวดำนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการ reference ถึงซีรีส์ Bewitched ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าเขาออกอากาศตั้งแต่ช่วง 60 จนถึง 70 ช่วง 70 เนี่ยโทรทัศน์เริ่มมีสีแล้ว มันเปลี่ยนจากขาวดำเป็นสี ก็เลยเป็น reference ที่รู้สึกว่าน่ารักแล้วก็มีdetail อันหนึ่งครับ แล้วก็จบนะครับสำหรับ episode 2 จบด้วยสัญลักษณ์หกเหลี่ยมอีกเช่นเคย ซึ่งผมบอกเลยว่าหกเหลี่ยมเนี่ยมีความหมายมากกว่าแค่สัญลักษณ์ 666 ที่แสดงถึงปีศาจแน่นอน แต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันในการจับประเด็นครั้งต่อไปครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการจับประเด็น WandaVision episode 1 และ 2 นะครับ เป็น episode ที่ผมพูดได้เลยว่าอยู่ภายในใจไปหมื่นล้านคำถามจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชั่นตายแล้วหรือยัง ทำไมต้องเป็นซิทคอม ทำไมต้องเป็นหกเหลี่ยม ใครเป็นตัวร้ายกันแน่ วานด้าเหรอ แอกเนส เมฟิสโต เดอะกริมรีเพอร์ แล้ว SWORD เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เอาเป็นว่าคำถามตอนนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยไปหาคำตอบกันใน episode ต่อไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Movies and Cut ด้วยนะครับ สวัสดีครับ